ให้ความเป็นธรรมกับน้องลิซ่าหน่อยนะคะ แหมงานนี้ค่ะ เธอไม่ได้มาขายเสื้อนะ แต่ว่ามาอวดเสื้อเฉยๆนะคะ รวมไปถึงค่ะ มีหลายคนก็ไปโฟกัสผิดจุดนะ ดันไปเห็นลูกกระเดือกของเธอซะอย่างนั้นนะคะ แหมเรียกว่าค่ะ ลงสนามบินกลับเกาหลีมานะคะ ก็โดนแซวยกใหญ่เลยนะคะสำหรับน้องลิซ่าค่ะ ว่าเธอค่ะมาอวดเสื้อนะคะ ที่เป็นฝีมือของตัวเองค่ะ ก็ดูสิคะมีการดึงเสื้อนะให้กับสื่อได้ดูค่ะ ซึ่งเสื้อตัวนี้นะคะ ก็ปักคำว่าลิซ่าเอาไว้ซะด้วยนะคะ แต่บางคนค่ะก็ไปโฟกัสนะที่คอของน้องลิซ่านะ คล้ายๆกับว่าเป็นลูกกระเดือกซะอย่างนั้นนะคะ ซึ่งความจริงแล้วนะคะ ก็ไม่ใช่แค่ผู้ชายเท่านั้นนะคะ ที่จะมีลูกกระเดือกได้ค่ะ แต่ว่าผู้หญิงค่ะก็มีลูกกระเดือกกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็แถมยังมีชื่อเรียกค่ะ เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะว่า Epiglottis นั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าของผู้ชายเนาะก็จะเด่นชัดกว่าของผู้หญิงเท่านั้นเองนะคะแหมก็อย่าแซวน้องกันเลยนะคะ แล้วก็มีความจริงอีกด้านค่ะ ที่เธอค่ะพูดกันกับพี่ๆนักข่าวนะคะ ที่เป็นห่วงเธอค่ะ ตอนที่เห็นเธอทำท่าจะถอดเสื้อนะคะ เพราะว่าอากาศที่เกาหลีค่ะ นั้นก็อุณหภูมิค่อนข้างเย็นแล้วนะคะ อยู่ที่ราวๆค่ะประมาณ 10 กว่าองศาเท่านั้นเองนะคะ แล้วน้องลิซ่าค่ะ ก็หันมาตอบพี่นักข่าวด้วยนะคะว่า
안 추워요. 이거 있어요.
ซึ่งก็แปลนะคะว่าฉันไม่ได้หนาวหรอกนะคะ ฉันใส่นี่ค่ะเสื้อตัวนี้นะคะ ก็เธอค่ะไม่ได้จะขายนะ เพียงแต่ว่าอยากจะอธิบายนะว่าตอนนี้เธออุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแหมก็หลายคนเนาะก็แซวนะคะว่าเธอขายเก่งค่ะ ซึ่งเอาจริงๆนะเสื้อตัวนี้ค่ะ ก็หาซื้อไม่ได้นะ จะได้เฉพาะนะคนที่มี Gold Ticket นะคะ ซึ่งก็มีตั๋วใบนี้เพียงแค่ 50 ใบนะสำหรับคนที่ซื้ออัลบั้มลลิสาของเธอเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้เสื้อตัวนี้ไปนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ บิงก็ไม่ได้ละความพยายามนะคะ แม้ว่าจะซื้อเสื้อตามไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เห็นเข็มขัดใช่ไหมตอนที่น้องลิซ่าเนาะใส่เดินออกจากสนามบินมานะคะ เรียกได้ว่าค่ะก็สะดุดตามากๆนะคะ กับความเท่ของเธอนะคะ งานนี้ค่ะบลิงก็เลยตามไปซื้อเข็มขัดแทนนะคะ ซึ่งก็เป็นของแบรนด์ซิลีนค่ะ สนนราคานะอยู่ที่ประมาณ 8,800 กว่าบาทนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็โซเอาเหมาหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแอดก็เอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันค่ะ เป็นโมเมนต์ตอนที่น้องลิซ่าเนาะตอบคำถามนะคะ กับพี่ๆสื่อด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมถึงได้ทำท่าจะถอดเสื้อนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนะคะ ว่าลูกกระเดือกนะคะก็มีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็เอามาอัปเดตข่าวสารกันนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า